啊，今日爱来做这个咸菜煮猪肚就对啦。啊，咸菜煮猪肚，猪肚咱已经啊煮好了，炖好了，啊，了咸菜买来了，咸菜就一公斤，啊，咸菜一公斤，啊，一公斤，咱爱买咸菜就是共伊当捡个汤啊，两杯，也龟比推啊，就咩就是咸菜汤，我来就摇出来，因为这个伊叫做啊，暹罗叫做咩个？这个红毛桥啊，叫做 COVID，本顶是一种感冒病就对啦，叫做 COVID。我就是就看过，惊伊也去文盲后生来去就对。那了又这个白汤，白汤照顿摆大个，也泰文字有写了两汤匙，那了这去味精，打落了在味精就免了，也炖猪肚我已经落味精了，那了这就蒜片油，蒜片油咱爱落去转又好，无爱转又好，这我做就无转个，那蒜片油放定转伊又芳啊，我就去入这去，呃，泰文叫做 microwave 啊，伊这个红毛桥，我含我打做长人，我就打无来，那了这去香菇啊，香菇伊要是已经炖好了，后来炒落只，咱做毒叫做来落花，花菜啊，做毒就叫做花菜，样样样样色个了啊，这就泰文字，那泰泰国用泰文字就个写对就咩去做就对，这个个这我做了推啊，起初我就爱做这个也去咸菜，咱长山咸菜啊，佮这啊啊啊啊罗梦症啊，你捌看戏呢？啊，看戏啦，就有啊罗梦症，伊会做罗梦症，罗梦症是翘行人啊，翘行人后会得定状元，伊会做这物不能推，这物这成切药，这咸菜啊，佮罗梦症，这个是有关系的。啊，罗梦症啊，伊头的去共伊这个布人，人叫做王外，去共靠这去咸菜啊，毋是这咸菜硬硬个咸菜，叫遐咸菜尾啊，塔到遮去，也咱长山叫做红啊，咸菜红，放到咸菜红顶哦，摘到面头仔，啊啊也去罗梦症啊，爱去共靠个咸菜尾就对，土咱东文叫做土，暹罗叫做壳，啊，也是一样个，啊，去共靠，伊当我个咸菜啊，黄了袂开红。伊当时个咩，你就明白啦。伊做你袂开红啊，伊无爱分你哩，又当袂开红啊，袂开红，故此后伊得定状元的时候，这个布人啊，往外来个恭喜啊，来个恭喜，那恭喜啊，啊罗梦症啊，捡去金锁匙予伊。哎呀，那从宝有一人尔得到去金锁匙，人又问讲我边，遐只个是咩人？你才分伊金锁匙，你问政要该打西行师啊，我到去个无钱个时候，无无变买咸菜啊，去该讨咸菜啊，伊打伊个咸菜放了袂开，故此啊，我自己锁匙分伊啊，好去归咸菜。其实伊个是做打，啊，我打到改伊就对，改伊个话囝。但我自己所知，可帮伊去开咸菜，其实是来改自己布人改啊，还我，别人才知道哦，王清你自己布人，个心灯做你做啥哟？别人放却个咸菜去分伊，你打咸菜放了袂开，啊，照佢讲过头去啊！我当这个咸菜当却就了后，这个咸菜伊这个头啊要食，咱该做掉呢，头做掉，头又买，了就来就那样做啊，做过过。啊，做了来落落去，这就好啊。了，咱打招咩，就来落到这个这个刀刀落就掉啊，来落到这个刀刀，我打放大予你睇，那刀刀就这样啊，这个咸菜落落去啊，伊这个就那就好食了，这个就好，了就咪这个，去个头的，咱已经就割掉的，因为伊较较较较较大啊，无食，头埋头埋啊，了咱已经取一个炖好啊了，就来落落去这个定，因为样样全部全部再比了啊，有检查又落落去啊，了后香菇咱也落面顶，这个过过啊，这个过过啊，这个咱又悄悄走，因样样识个啊，检查咱已经冻补好了，煮好了就对啊，就是哦，了咱落香菇，香菇，咱爱拖落去又好，无爱拖落，咱落放个面顶就好，因为香菇啊，伊个已经熟了，啊，我头先讲你听，但香菇熟了，咱爱落到面顶也好，啊，熟了，了这个当面用落味精了，就呢我摇个你看就这样，打就声就对，啊，就这全部就了啊，全部就割结了，了爱生醋。咱中国无食生醋，无落咸椒。头先我予你看了，咱暹罗毋平样，暹罗伊爱落咸椒啊，爱落咸椒。只要咱讲无落咸椒，无爱落，我摇你看，就生又好啊，好食啊，全部就好啊啦，就这又好，就好摇起来了啊，就这又摇起来，一点钟，只要咱免用一点钟啊，有十分钟又好，落去因为因为熟个啊，因为熟个。啊，一十分钟，了咱又好摇起来，就这又摇起来，啊，因为样样滚后，样样该熟个，啊，了又摇起来，啊，就摇了退，啊，这就过过不要哇，ต้มตือโต้就是香过哎，ไอ้เป็นของที่ง่ายๆผมทำอย่างยากๆไม่เป็นนะอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมทำอย่างที่ของง่ายๆเป็นแล้วเราถ้ามันไม่สวยงามเราก็นี่แหละครับเอาไอ้ที่ เห็ดเนี่ยเห็ดตุ๋นเนี่ยอยู่ข้างบน วางอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสวยงามนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนง่ายๆก็มีแค่นี้ นะวิธีการทำ ไม่มีอะไรยากงานของผมง่าย นะฮะ คุณเอาไปทำขายเลยก็ได้ต้มขายเลยก็ได้แต่ว่านั่นอีกแหละครับต่างคนต่างชอบการทำการกินนะฮะเรื่องของกินเรียกว่าต่างคนต่างชอบว่ากันอย่างนั้นเถอะเพราะว่าบางคนชอบเปรี้ยวบางคนไม่ชอบเปรี้ยวนี่แหละครับเป็นของที่ง่ายๆถ้าคุณชอบเปรี้ยว คุณก็ใส่เปรี้ยวลงไปถ้าไม่ชอบเปรี้ยวคุณก็เอาธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละครับนี่แหละครับผมขยายให้ดู ขยายให้ดูครับนี่แหละครับเป็นของง่ายๆนี่ก็เสร็จ ตามขั้นตอนการวิธีการทำก็มีแค่นี้แหละครับเป็นของที่ง่ายไม่มีอะไรยากครับอย่างของผมบางคนที่เขาว่าอร่อยจริงๆไม่จริงเลยครับ นี่ภาษาจีนก็มีบอกไว้แล้วเขาที่มาผมอะที่มาบ้านผมอะเขานึกว่าอร่อยจริงๆ ผมทำไม่ค่อยอร่อยหรอกครับ เรียกว่าหนังเชงห่อ เจียจุ๋ยเตี้ยมภาษาจีนเขาเรียกกันอย่างนี้ก็คืออยู่ที่น้ำใจที่เขามานี่แหละครับเอ่อมาด้วยน้ำใจนะครับอย่างที่ผมเคยเล่า ขับรถมาต้องสี่ห้าร้อยกิโลกินเสร็จขับรถกลับนะครับ ชมว่าอร่อยผมเลยแซวเขาเล่นว่าไม่ใช่นะ มันอาจจะเป็นการหิวมากกว่าละมั้งชมว่าอร่อยจริงๆแล้วไม่จริงอ่าไม่จริงผมทำไปอย่างนั้นครับทำแบบง่ายๆแต่เขาชมว่าอร่อยก็นี่แหละครับ เหมือนอย่างเมื่อกี้บอกนางเชงห่อเจ๊จุ๋ยเตี้ยมแม้แต่น้ำก็ยังชมว่าอร่อยจริงๆแล้วผมไม่มีอะไรครับเป็นแบบง่ายๆผมต้องขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามและก็เอาไปแชร์ผมขอบคุณสวัสดีครับก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีมาก